I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ชาวรถบัสและรถบรรทุกทุกท่านนะครับ คันนี้ขับมานะครับ ขับมาจากนครราชสีมานะครับ เครื่อง EH700 นะฮะ ลูกค้าขอซื้อเฟืองท้ายครับเลยถอดออกนะครับ ตู้คลาสสิกนะฮะ ทรง ตู้รถไฟนะครับ เบาะ22นะครับ พื้นไม้ ตู้เหล็กทั้งคันนะครับ อันนี้เหมาะ ที่จะไปทำ ร้านนะครับ โอ้หนัก เครื่องสวยนะครับคันนี้ EH700 Hino นะครับ เครื่องสวยมาก แห้งๆเลยครับเครื่อง ครับแห้งๆนะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตค้ำไม้แป๊บหนึ่งครับพี่น้องครับ หนักมากครับ ฝาเปิดมาเนี่ยหนัก <laughs> โอ้เครื่องสวยจริงครับคันนี้ขับมานะครับจากโคราชเลยฮะ แห้งๆเลยครับ ยกคันแสนกว่าบาทครับคันนี้ คัสซีดามนะครับคัสซีใหญ่นะครับคันนี้ เหมือนดามต่อนะครับ ทรงตู้ในแนวแบบคลาสสิกครับ แต่เครื่องสวยนะ เครื่องยังสวย หกรูใหญ่นะครับ คัสซีใหญ่นะ คัสซี KL 360โอ้คันนี้ไปต่อดำได้พี่น้องนะ คันนี้ต่อดำได้เลยครับคัสซีใหญ่ครับ สวยเลยครับคัสซีตัวนี้ สวยครับ รถ30นะครับคันนี้ พี่น้องท่านใดสนใจเครื่องยนต์ก็ทักมาสอบถามนะครับ แยกนะครับคันนี้ หรือจะยกคันไปก็ได้นะครับ ราคาไม่แพงครับ เฉพาะตัวตู้ 45,000 ครับ เฉพาะตู้นะครับ ยกตู้ไปเลยครับ 45,000 ครับ เครื่อง EH 700 ครับ สนใจเครื่องก็ทักมาสอบถามได้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมีรถเข้ามาใหม่ก็จะถ่ายทำให้ดูครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ